เกมเริ่มครับจากดราก้อนโซลาพาร์คครับ โยกมาตัดในเข้ามาแล้วครับลูคัสล็อกเข้าขวาทีนึงเอายังไปต่อได้ครับลูคัสเซียสมุมแคบแล้วลูกนี้ tap in โล่งๆเลยครับโอ้โหแต่เหลือบมองธงอยู่แต่ต้องเฮก่อนนะครับโจทานอากูเดโลเดี๋ยวค่อยเช็คกัน
เข้าฮอสใน
จังหวะความคล่องแคล่วและการครองบอลดีนะครับมาร่านี่ให้มาที่เจสซี่เคอรันเจสซี่ล็อกมาเข้าซ้ายแล้วครับแล้วปัดลูกนี้โอ้โห สุดๆเลยครับว่าเทคนิคนี้ของเจสซี่เคอรันครับพาหนีชูเรเซซ่าโดนปาดหน้ามาร่าล็อกมาร่าอีกทีนึงเอ้ามาร่าโบอย่างนี้แฮนด์บอลครับโอ้โห เดี๋ยวแปรวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้โอ้โหติดเซฟบุญเกียรติครับ โอ้
โอ้โห อยู่หน้า สองขาเลยครับ
ครับ ที่เดิมอ้าวโอ้โห ยิงออกครับเดี๋ยวแปร แล้วจังหวะ2ยังมีครับซ้ายแล้วกดโม่ไปตรงกรอบครับโอ้โหถึงบอลเลยครับ ใส่ด้วยซ้ายแล้วก็จบเกมครับ action สุดท้ายเป็นของเกียรติศักดิ์เจียบุดมครับ 1-1 ครับ